สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีของใหม่มานะครับผมสดๆร้อนๆเลย กับท่าทางเปิดตัวใหม่นะครับผมก็คือขี่ก้อนเมฆนั่นเอง บอกเลยนะครับผมรอบนี้ใช้แค่3เพชรนะครับผมก็คือสุ่มแบบเปิดหัวเลย3เพชรนะครับผมโคตรคุ้มเดี๋ยวพี่รับเพชรแป๊บหนึ่งนะครับผมบอกเอ้ยพี่ทำไมรับเพชรได้นะครับผมก็คือเป็นรางวัลละ รายสัปดาห์นะครับผมประมาณนี้เนาะนี่เลยนะครับผมท่าทางก็เป็นท่าทางตรงนี้เท่ปะดูดิโคตรเท่อย่างเอาดูดิ ว้าโอ้โหโคตรเท่เท่ระเบิดระเบ้อ เชโดอย่างเอาดูดิฟึบฟึบประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถรับเพชรได้นะสำหรับคนที่เติมแบบ <coughs> รายเดือนนะครับผมก็คือมีรายเดือนรายสัปดาห์เนาะรายวันอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่ top up นะครับผมก็จะได้กระเป๋าระดับสีแดงกระเป๋าอยู่ไหนนะแป๊บนึงนะอ๋อ ไม่ใช่ก็คือกระเป๋าด้วยแล้วก็นี่ท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับผมก็คือพวกเนี้ยคือเป็นท่าทางที่มันเปิดตัวหมดเลยพี่ก็แบบ ก็เอาอันที่เป็นเท่ๆนะครับผมแต่ไอ้ก้อนเมฆเนี่ยคือมันถูกดีนะครับผมพี่ก็เลยจะจัดนะครับผมส่วนคนที่ top up ช่วงนี้นะก็คือแบบว่าคือมันยังไม่หมดเขตนะก็คือจะเป็นกระเป๋าระดับสีแดงนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะนี่เลยนะครับผมก็น่าเติมกันไปเรียบร้อยแล้วเติมครบรับกระเป๋านะครับผมระดับสีแดงประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือวิ่งวิ่งไปยิงเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เคลื่อนที่นะและสำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมเกมนะครับผมอยากได้บัตร TrueMoney ไปเติมเกมแบบฟรีขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับ ลองดูสักนิดลองเปิดใจสักนิดครับเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผม
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร True Money แบบฟรีๆครับขอแนะนำ Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ครับแจกบัตร True Money แบบฟรีๆดูที่ coin เป็นหลักนะครับสมมุติเรามี coin เยอะใช่ไหมเราทำไงต่อกดไปที่ข้างล่างครับแลกบัตร True Money นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะได้ยังไงสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมรายละเอียดอยู่หน้าช่องนะไปดูนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้กดไปที่สีม่วงนะครับผมทำการแลกไว้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็กดที่บันทึกคัดลอกเลขบัตรทรูมานะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่เราแลกมาแบบฟรีๆเพราะเก็บ coin ใช่ไหมทีนี้ก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับผมนี่นำมาใส่ตรงในเว็บของการีน่านะครับผม ทีนี้เรากดเลยปุ้ม แป๊บเดียวเพชรเด้งเลยนะครับผมเป็น 1,300 เลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม หาบัตร True Money แบบฟรีๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยสำหรับคนที่ใส่โค้ดพี่นะครับรับไปเลย 1,000 coin นะครับผมเก็บไว้แลกบัตร True Money เนาะโอเคอย่าลืมไปโหลดกัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับตรงคอมเมนต์เลย โหลดมาเลยนะครับผมโหลดเชิญเพื่อนเล่นกิจกรรมของงานเก็บ coin เยอะแลกรับบัตร True Money แบบฟรีเอาไปเติมเกมได้ด้วยนะ ก็เอาไปเติมในเว็บของการีน่านะครับผมโอเคเราก็จะทำการ top up สักแป๊บหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยแล้ว top up เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็น 2,000 เพชรเลยเห็นปะตอนแรกมีอยู่ 1,500 นะครับผมก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค
ก็น่าจะได้นะครับกระเป๋าแบบสีแดงนี่เลย299เพชรนะครับผมก็ไม่ได้เสียเพชรนะครับผมก็เพชรทำอย่างอื่นได้เลยนี่เลยกระเป๋าตัวนี้ก็คือเมื่อเราต่อสู้นะครับผมมันจะเต้นเต้นอย่างนี้แหละเท่ๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมดูดีโอ้โหดูดีดูดี อย่างเอาแล้วก็ top up นะครับผมก็คือยังได้พิมพ์เขียวแต่พี่คิดว่ามันหลอกว่ะคือพิมพ์เขียวถ้าไปแลกปืน P90 นะครับผมมันต้องใช้2อันนะอันนี้อันเดียวนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเติมมาแล้วเนาะก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมตอนแรกมีอยู่ 1,500 เพชรนะครับผมใช้บัตร True Money จากแอปนั้นนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้บัตร True Money แบบฟรีๆก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเป็นสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้โหลดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมคนที่โหลดแล้วก็ดีไปนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผม ขอเปิดเล่นๆสักหน่อยละกันนะครับผมก็คือนี่เลยมันถูกมากเลยก็คือท่าทางแบบนี้เลยนะครับผมขี่ก้อนเมฆโอ้โหดูดิเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการโคตรเท่บอกเลยดูดินี่เป็นไงเป็นไงว้า <coughs> นี่ขี่เมฆโอ้โหดูดิอะไรมันจะเท่ขนาดนี้ไอ้เป็นไงโหได้อยู่นะได้อยู่นะดูดีได้อยู่นะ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 โอ้ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใช้ทั้งหมด3เพชรนะครับผมก็คือบ้าไม่ใช่ก็คือไม่ถึง1,000เพชรนะครับผมดูดิ3เพชร6 6 7 7 8 8 9 9นะครับผมก็คือไล่ไปเป็นระดับแต่คือมันคือ3เพชรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม3เพชรแรกไป นี่เลยนะครับผมสำหรับคนที่ออก3เพชรเลยนี่โอ้โหแทบกราบเลยนะครับผมโคตรโหดนะครับผมโอเคพี่น่าจะได้เกลือแหละครับผมเพราะตู้นี้มันเกลือนะครับผมบอกเลยนะคือของที่เราอยากได้นั่นคือเหมานะครับผมมันก็เป็นการตลาดของเขาเนาะเอาที่เราอยากได้จริงๆแต่คือรอบนี้มันถูกนะพี่คิดว่ามันโอเคนะ9 9 999เพชรนะครับผมก็ถูกนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเหมาหมดตู้นะก็ไม่เหมือนตู้อื่นตู้อื่นก็1,800มั่ง1,600มั่งแพงนะครับผมดูดิ นี่เรียบร้อยเป็นไงก็ได้ตั๋วมาต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปอะไรเอ่ย โอ้โหตั๋วเพชรนะครับผมต่อไปอะไรเอ่ยยาวๆไปเลยนะครับผมดูปึ๊บ นั่นชิ้นส่วนทรงจำยังไงก็ดีนะครับผมดู นี่เลยประมาณนี้เลยนะไม่ต้องซีเรียสนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ก็จัดนะไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่มันเท่ดีถ้าไปเล่นกับบูคองน่าจะเท่ครับดูดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้เป็นไงประมาณนี้เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าสำหรับคนที่ไม่มีเพชร top up นะครับผมอยากได้ท่านี้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอยู่ยาวๆไปเลยนะครับผมเชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมทำกิจกรรมของเกมมันนะก็ได้ coin มาแลกรับบัตร True Money แล้วก็กดเข้าไปใน Google ว่าเติมเกม Free Fire กดเข้าไปในเว็บนะครับผมก็เอากด True Money แล้วก็เอาเลขบัตรไปใส่ก็เติมได้เลยนะครับผม login Facebook เราประมาณนี้เลยนะครับผม <coughs> ง่ายๆนะครับผมมาลองเล่นอันนี้สักนิดนึงสักตาหนึ่ง3เพชรนะขอให้ได้ชิ้นส่วนความทรงจำแบบคุ้มๆเหอะดู3เพชรชิ้นส่วนความทรงจำปั้มเรียบร้อยนะครับผมพี่ก็เล่นอย่างนี้แหละเอาเศษเพชรมาหมุนเล่นนะครับผมเอาชิ้นส่วนความทรงจำไปอัพตัวละครนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมก็คือทางด้านของ จะเป็นทางหน้าของหินผลึกเหรอเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ท่าทางมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อท่าทางเปิดตัวนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน ท่าทางเปิดตัวท่าทางเปิดตัว นี่เลยนะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับผมดูดิเท่ปะเท่ปะดูดิขี่ก้อนเมฆมาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะดูดิขี่มาอ้าวโหดูไงปึ๊บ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 หมุนปึ๊บปู ดูดิ โคตรเท่ครับผมแล้วก็ได้กระเป๋ามาด้วยนะโอเคถ้าเกิดเราโชว์หน้าล็อบบี้เราปึ๊บโอ้โหดูดิดูดิ โอ้โหดูดิโหหมุนหมุนโอ้โหดูดิโคตรสวยบอกเลยถ้าเกิดเล่นกับวูคองนี่น่าจะเท่หงอคงไว้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยจบไปที่เรียบร้อยเหมาตู้นะครับผมไม่เป็นไรครับผมก็คือมีเพชรเยอะนะครับผมเยอะตรงไหนพี่มีพันกว่าเพชรก็เติมเรื่อยๆนะครับผมเพราะมีบัตรชูแบบฟรีๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกิจกรรมตอนนี้นะครับผมก็คือใกล้จะจบทางหน้าของ Battle in Style แล้วนะครับกิจกรรมนี่เดี๋ยวเรามาลุยกันที่ร่วมสนุกนะครับผม ฉลองครบรอบ 5 ปี Free Fire นะครับยิ่งใหญ่มากเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมอัปเดตเมื่อไหร่พี่จะจัดหนักให้เลยนะครับผมโอเคมารับของตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งทางหน้าของราคาแลกเปลี่ยนนะครับผมแลกให้หมดเลยนะครับผมมีอะไรแลกได้แลกให้หมดเลยแลกสเด็จไปเลยนะครับผมเพราะว่า มันเหลือ5วันเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ทางด้านของกิจกรรมใหม่กันนะครับผมกิจกรรมใหม่ที่พูดถึงคืออะไร กิจกรรมใหม่ที่พูดถึงก็คือทางด้านของเดือนสิงหานะครับผมเป็นทางด้านของฉลองครบรอบ 5 ปี Free Fire นั่นเองนะครับผม ไม่ธรรมดาเลยนะ บอกเลยนะครับผมแลกให้หมดนะครับ ตรงนี้ของ Battle in Style นะครับผมก็แลกไปแลกไปเรื่อยๆแลกไปจนหมดนั่นแหละนะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม ชิวๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปสุ่มเล่นๆกันนะครับผมมองว่าตู้แม้มันโคตรเท่อ่ะสัก10ไป ตุ้ม เกลือเกินเกลือเกิน นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เล่นๆไปขำๆนะครับเปิดเล่นๆไป มันเป็นตั๋วฟรีนะครับผมเราก็จะได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วแต่ Lucky Royale ที่เขาจะให้เราเนาะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมดู ต่อไปตู้ทางด้านของตู้ปืนนะครับ10ใบตุ้มเอาออกเฉยได้อะไรเนี่ยโอ้โหได้ปืนอันนี้นะ <laughs> ก็โอเคก็ถือว่าได้ครับก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมก็เท่ๆดี ถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะนะ <laughs> ฮ่าประมาณนี้เลยถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยเชดโดปืนสองสั้นโคตรเท่ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมถือโกโก้ไปงั้นเลยอ่ะต่อไปไปทางด้านของบัตร EVO ที่ได้มา5ใบนะครับผมก็ตรงนี้เลยนี่อันนี้ลดราคาด้วยนะครับผมใครที่อยากได้หูแมวนะครับผมหูจิ้งจอกอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะนี่พี่แลกทางด้านของสีฟ้าไปแล้วนะครับผมสีฟ้าสีฟ้าฟ้าอยู่ไหนนี่อันล่างสุดนะครับผมนี่มีแล้วนะครับผมก็แลกไปครั้งที่แล้วนะสำหรับคนที่ดูนะครับผม มาส่วนปืนเนี่ยถ้าเกิดเรา top up ได้พิมพ์เขียวนะครับผมมันหลอกนะเชื่อพี่นี่ก็คือมันต้องใช้2ใบนะครับผมก็เติมปริมาณดีๆนะครับผมแต่สำหรับคนที่อยากได้ก้อนเมฆเนี่ย การันตีเลย เอ้าได้เฉย5ใบเชด ก็ดีก็คือไม่เกิน1,000เพชรนะครับผมเหมาเลยนะครับผม ตู้สุ่ม8ทีเหมาหมดตู้นะครับผมอะไรประมาณนี้เนี่ยโอเคได้ชุดไหนเนี่ยชุดไหนเนี่ยปึ๊บปึ๊บผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายแล้วก็น่าจะเอาชุดสีขาวเนี่ยคือไหนๆมันก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็มีหินผลึกพอดีเนาะ <coughs> ทำการแลกซะจะได้จบๆไปหรือเอาสีขาวดี สีนี้เอ้ยทรงผมได้นะนี่ก็เท่อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมกดไปเลยนะเรียบร้อย เรียบร้อยได้มาแล้วก็คือได้ของฟรีเยอะนะก็เพชรเสียไปประมาณ 1,999เพชรนะครับผมเพราะว่าเราไปเปิดสุ่มทางด้านของก้อนเมฆนะแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมเรามีบัตรทูมันนี่จาก แอปดีๆนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะก็เก็บ coin เชิญเพื่อนเล่นกิจกรรมของมันนะครับผมก็นำมาแลก ทางด้านของบัตรทูมันนี่มาเติมเกมในเว็บของการีนาเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมมาทำหลักกิจกรรมทางด้านของ Battle is Style นะครับผมเหลือ5วันเท่านั้นนะจบแล้วนะสำหรับคนที่อยากได้ก้อนเมฆนะสกิดมาหน่อยสกิดมาหน่อยเดี๋ยวพี่เติมให้นะครับผม